สวัสดีครับเดี๋ยวข้อนี้มีคนมีคำถามนะครับว่าวิธีการบันทึกบัญชีของแต่ละประเทศเนี่ยมันต่างกันขนาดไหน สมมุติว่าถ้าเราอ่านงบการเงินของประเทศไทยได้เนี่ยแล้วเราจะสามารถไปอ่านงบการเงินของบริษัทอื่นที่อยู่ในต่างประเทศได้หรือเปล่ามันจะเหมือนกันไหมคำตอบคือถ้าเป็นจากมุมมองผมเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ต่างนะคือโอเคมันอาจจะมีความแตกต่างในรายละเอียดบางอย่างแต่ผมว่าโดยสาระสำคัญแล้วเนี่ยมันเหมือนกันและดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าไม่ต้องกังวลนะเท่าที่เคยเห็นคือบางประเทศเนี่ยมันก็จะมี accounting standard ของตัวเองแหละอย่างประเทศไทยอย่างเงี้ยมาตรฐานบัญชีของประเทศไทยก็จะใช้ ที เอฟ อาร์ เอส ถูกไหมก็คือเป็น Thailand Financial Reporting Standard อย่างของฮ่องกงเนี่ยก็จะมี เอช เค เอฟ อาร์ เอส ก็เหมือนกันคือฮ่องกง Financial Reporting Standard อย่างของรัสเซียมันก็จะมี อาร์ เอ เอส Russian Accounting Standard อยู่แต่ผมเข้าใจว่านะอันนี้ไม่แน่ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผมเข้าใจว่ามาตรฐานเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็คืออ้างอิงมาจาก ไอ เอฟ อาร์ เอส หรือ ยู เอส GAAP นะครับอย่างของประเทศไทยอย่างเงี้ยมันอาจจะชื่อ ที เอฟ อาร์ เอส ก็จริงแต่ผมเข้าใจว่าเราลอกไอตัวมาตรฐานเนี่ยมาจาก ไอ เอฟ อาร์ เอส นะและดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าหลายๆประเทศเนี่ยก็คือโอเคถึงแม้มันจะมี standard ของตัวเองอยู่ซึ่งในรายละเอียดปลีกย่อยจริงๆเนี่ยมันอาจจะมีบางรายการที่ แตกต่างออกไป rules ในการบันทึกอาจจะมีความแตกต่างออกไปแต่โดยสาระสำคัญเนี่ยผมคิดว่ามันอิงมาจาก ไอ เอฟ อาร์ เอส เป็นหลักหรือไม่งั้นก็ ยู เอส GAAP เป็นหลักและดังนั้นจากประสบการณ์ที่เจอมาเนี่ยผมก็พบว่างบการเงินของประเทศไหนเนี่ยหน้าตามันก็เหมือนกันมากเลยรายการก็เหมือนกันมากเลยความหมายมันก็ดูเหมือนจะเป็นอันเดียวกันเลยด้วยซ้ำครับแม้กระทั่งระหว่างมาตรฐานบัญชีหลัก ไอ เอฟ อาร์ เอส กับ ยู เอส GAAP เนี่ยความแตกต่างมันก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรนักหนาคือตอนผมเรียนนะผมจำได้เลยว่าเออมันจะมีพูดถึงเหมือนกันแหละว่าเออสองมาตรฐานอันนี้มันจะมีความแตกต่างอะไรกันยังไงบ้างนะครับตอนผมเรียนผมสอบแบบผมเคยต้องจำอยู่แต่ก็ไม่เคยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่แบบใหญ่โตหรือว่ามันเป็นสาระสำคัญอะไรมากอย่างเช่นนะผมคุ้นๆว่ามาตรฐานสองอันนี้เนี่ยเช่นนะครับผมยกตัวอย่างความแตกต่างของมันก็จะมีเรื่องของการบันทึก inventory อย่างเงี้ยอ่ะอย่างมันจะมี first in first out last in first out ถูกไหมไอ้ weighted average ถูกไหมครับอย่างของ ไอ เอฟ อาร์ เอส เนี่ยผมจำได้ว่า last in first out เนี่ยเขาจะไม่อนุญาตในขณะที่ของ ยู เอส GAAP เนี่ยก็คือสามอันนี้คือโอเคหมดหรืออย่างเรื่อง cash flow อ่ะผมจำได้ว่ามันจะมีอันนึงที่ค่าใช้จ่ายที่เป็นค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยเนี่ยรู้สึกจะเป็นของ ยู เอส GAAP มั้งที่เขาจะบังคับเลยว่าถ้าเป็นค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยนะ จะต้องนับอยู่ในกระแสเงินสดจากกิจกรรมดำเนินงานอ่าแสดงว่ามันต้องหักออกจากกระแสเงินสดกิจกรรมดำเนินงานนะแต่ถ้ามันเป็น ไอ เอฟ อาร์ เอส เนี่ยผมจำได้ว่ามันจะ classify เป็น operating cash flow คือจากการดำเนินงานก็ได้หรือกิจกรรมจัดหาเงินก็ได้นั่นหมายความว่าสมมติว่าสองบริษัทที่เหมือนกันเป๊ะเลยอันนึง report ตาม ไอ เอฟ อาร์ เอส อีกอันนึง report ตาม ยู เอส GAAP เนี่ย บริษัทที่บันทึกตาม ยู เอส GAAP ก็อาจจะมีกระแสเงินสดจากกิจกรรมดำเนินงานน้อยกว่า ที่ report ด้วย ไอ เอฟ อาร์ เอส เพราะว่าถ้าเป็นของ ยู เอส GAAP เนี่ยมันก็คือจะโดนบังคับว่าเงินสดที่จ่ายไปเป็นค่าดอกเบี้ยเนี่ยจะต้องบันทึกใน operating cash flow นะคือกระแสเงินสดจากกิจกรรมดำเนินงานเท่านั้นอ่ะมันก็ต้องหักออกไปถูกไหมครับมันก็จะเหลือน้อยลงในขณะที่ของ ไอ เอฟ อาร์ เอส เนี่ยเขามีทางเลือกไงบริษัทก็อาจจะเลือกว่าเอ้ยเอาไอ้ตัวกระแสเงินสดที่จ่ายดอกเบี้ยเนี่ยไปอยู่ใน financing แล้วกันไปอยู่ในหมวดกิจกรรมจัดหาเงินแล้วกันดังนั้นไอ้กระแสเงินสดสุทธิที่จะเป็นจากกิจกรรมดำเนินงานเนี่ยมันก็อาจจะดูสูงกว่ากันได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไอ้พวกนี้ผมมองว่ามันเป็นรายละเอียดปลีกย่อยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราอ่านงบการเงินเนี่ย ไม่ว่ามันจะบันทึกอยู่ตรง operating หรือบันทึกอยู่ตรง financing เนี่ยถ้าเกิดเราไล่ดูเนี่ยยังไงมันก็ต้องเจอเหมือนกันอยู่ดีนะครับเลขมันก็ต้องเป็นเลขเดียวกันอยู่ดีด้วยนะแม้ว่ามันจะเขียนอยู่คนละที่ก็ตามนะครับดังนั้นเนี่ยในความเห็นผมเนี่ยคือไอ้เรื่องพวกนี้นี่มันแบบ มันต่างกันแบบเป็นปลีกย่อยอ่ะ ดังนั้นสรุปแล้วก็คือกับคำถามที่ถามว่างบการเงินแต่ละประเทศเนี่ยมันต่างกันไหมก็คำตอบก็คือมันอาจจะต่างกันแต่มันต่างกันเล็กน้อยไม่ได้เป็นอะไรที่น่ากังวลแต่อย่างใดแล้วถ้าสมมติว่าเราอ่านงบการเงินของประเทศไทยได้แปลว่าเราจะอ่านงบการเงินต่างประเทศได้ไหมได้แน่ๆนะครับเพราะหน้าตามันก็เหมือนเหมือนกันแหละโอเคไหมครับวิดีโอนี้จบลงเพียงเท่านี้ถ้ารู้สึกว่าเนื้อหามันเกิดประโยชน์สำหรับคุณก็ฝากกดไลค์แล้วก็แบ่งปันแชร์มันต่อไปด้วยให้มันไปเกิดประโยชน์กับคนอื่นนะครับนอกเหนือจากนั้นถ้าเกิดต้องการที่จะดูวิดีโอย้อนหลังของเราหรือติดตามวิดีโอใหม่ๆของเราก็ทำได้บน Facebook กับ YouTube Smart Stock Investment แล้วสำหรับคนที่ตั้งใจจะลงทุนด้วยตัวเองจริงจังและกำลังศึกษาหาความรู้อยู่ผมขออนุญาตโปรโมทนิดนึงตอนนี้เรามีหลักสูตรที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อสร้างให้คนที่เรียนเนี่ยลงทุนชนะตลาดโดยใช้วิธีแบบเดียวกับที่เราทำคุณจะได้ไม่ต้องเสี่ยงเสียเงินเสียเวลางมหาวิธีการลองผิดลองถูกด้วยตัวเองและเรามีให้ทดลองเรียนฟรีด้วยรายละเอียดเนี่ยจะอยู่บนเว็บซึ่งเราทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ